โอเค เมื่อกี้พ่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ชนตะปูตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงบนเนี้ย
ไหมคะ
ไปข้างบนนี้เดี๋ยววงกลมไว้ให้ ตรงนี้นะฮะ พ่อชนน่ะ เลือดออกเลยนะฮะ ตามที่คลิปที่ได้ดูเนาะ เดี๋ยวเรารอกันไกลจากน้องเดี๋ยวเราจะมารีวิวนี่ดาบพิฆาตอสูร ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาท
นี่ครับ มาแขวนไว้ทำไมเนี่ยไม่เอาเก็บเลย
เรา
ก็เดี๋ยวหนูจะเก็บหนูเก็บออกจากนั่นก่อนหนูมาแขวนหนูก็มาแขวนไปนี่ไง
เราจะตัดอย่าง ปลานี่ปลานอม
เอาฟ้าไอ้ขวด่น้ำเกลือไปไหน
แม ปลานอม
ทิ้ง
เราจะมาแกะทีละตัว
ฟ้าขวดน้ำเกลือไปไหน ฮะ
ปึ๊บ คือในนี้เนี่ย
ทิ้ง ฝาขวดน้ำเกลือ
จะมีทันจิโร่อยู่สองแบบ คือแบบตอนนี้ที่
พรุ่งนี้จะได้ทำแผลพ่อเธอ
การคัดเลือกรอบสุดท้ายกับนี้ได้เข้าร่วมเป็นหน่วยพิฆาตอสูรแล้วนะ จะสังเกตว่าปานมันเข้มแต่ละอันไม่เท่ากันนะ สังเกตเห็นไหม อันนี้ปานที่หนึ่ง
กินไหม
กินแป๊บนึง ตอนนี้พ่อ พ่อ พ่อผม หัวโนไปแล้วนะฮะ อันนี้ปานที่สองมันจะเข้มเห็นไหมมันจะแตกต่างกัน
แม่ปานปานหนึ่งกับปานสอง
นะมันจะเข้มเห็นไหมอันนี้ปานหนึ่งมันจะอ่อน อันนี้ปานหนึ่งมันจะเข้ม เรามาเริ่มจากตัวพระเอกของเราดีกว่า ฉากแรกการคัดเลือกรอบสุดท้ายนะฮะ
มากเลยปะ
กินยากินเสร็จแล้วกินยาปะ
นี่เราก็จะเอาฐานออกมานะฮะ ฐานก็จะตั้งได้แบบนี้นะฮะ เห็นไหม เดี๋ยวปรับลงมาให้อีกนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งกันเลยดีกว่า แล้วก็ตัวของน้อนทันจิโร่นะฮะ ปึ๊บออกมา ดาบมันก็จะงงๆ คือ เดี๋ยวผมจะรีวิวพวกรอยตำหนิ พวกอะไรอย่างนี้ให้ดูทีหลังนะ
คิงมาแม่ปูที่